สวัสดีครับทุกคนผมเคนครับ จากคลิปที่แล้วที่เคนพูดเรื่องการต่อยอดใช่ป่ะว่าอาจจะเอาไปส่งอีเมลต่อ อาจจะเอาไปทำอัปเดต Google Sheet Status แล้วก็รู้สึกว่าเออมันน่าลองทำเหมือนกันนะ แล้วใน Google Sheet เนี่ย ปกติ template ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีพวก test case ไอ ดี ใช่ป่ะ แล้วก็พวกฟังก์ชัน description ที่เราเขียนไว้ว่าแบบเออเราทำเราจะ test อะไรบ้างยังไง expect result ยังไงบ้างก็เหมือนในโค้ดนี่แหละ แต่ว่าอันนี้มาทำเป็น Excel Google Sheet แล้วก็จะมีช่อง status ว่ายังไม่ได้ test หรือว่าผ่านแล้วหรือว่า fail เคนก็จะดักจาก test case ไอ ดี test case ไอ ดี เจอใช่ไหมเคนก็จะมาอัปเดตตัวนี้ ทีนี้ชื่อ test case เนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นแค่ข้อความอย่างนี้แหละ มันก็จะมีแบบใส่เข้าไปว่าเออ ที ซี ไอ ดี อะไรอย่างนี้ แล้วก็ชื่ออะไร เราก็จะไปดักตัวเนี้ย ไอ ดี ตัวเนี้ยคืออะไรเก็บไว้ใช่ป่ะ แล้วมันผ่านหรือไม่ผ่าน พอถึงขั้นตอนที่จะอัปเดตปุ๊บ ก็ไปดักในนี้ว่า โอเค ไอ ดี ตัวนี้เจอแล้ว เปลี่ยนสถานะตัวนี้เป็น pass fail อย่างนี้ นี่คือที่คิด แล้วก็ไปถามพี่ Chat จี พี ที พี่ Chat จี พี ที ก็บอกว่า เออ มันก็ประมาณนี้แหละนะแล้วเราก็มาทำสคริปต์ให้รองรับการเขียน test case ไอ ดี ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มลองทำกันดีกว่า อย่างแรกเขาบอกว่าให้ติดตั้งแพ็กเกจที่ชื่อว่า Google เอ พี ไอ ก่อน เอ พี ไอ เอส ไปสร้าง Google Sheet dot เจ เอส อ่ะ อันนี้ อันนี้จะเป็นแบบแรกที่เคนถามก็คือ เออ อยากให้มันอัปเดตใน Google Sheet ด้วย แต่ว่ามันยังไม่ใช่อย่างที่เคนต้องการ เคนจะก๊อปมาก่อน อันนี้คือแบบแรก แล้วก็ไปแก้ใน Cypress Config วิธีแก้ที่เขาบอกก็คือ โอเค เราอัปเดต Google ด้วย อย่างนี้ ง่ายๆ แค่เพิ่มตรงนี้ นี่ นอกจาก send Telegram ใช่ป่ะ ก็แค่เพิ่ม await function update result to sheet อ่าโครงสร้างโฟลเดอร์ที่แนะนำนี่เขาก็แนะนำมาให้ด้วยว่า เออ มันก็อยู่ชั้นเดียวกับ Notify นั่นแหละ แล้วก็มีไฟล์ credential dot json เอามาจาก Google Cloud Console ตรงนี้มียัง ยังไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างอีกไฟล์หนึ่งว่า credential json ต้องแชร์ Google Sheet ให้กับ Service Account Email ที่อยู่ใน credential dot json เช่นอันจะจะจะเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาสร้าง เดี๋ยวเอาสคริปต์ก่อน ตอนนี้ credential มันไม่ได้บอกอะไรเรา ทีนี้เคนก็บอกว่า เออ เคนจะใช้ test case ไอ ดี อย่างนี้มาอัปเดต โอเค มันก็บอกว่าให้ไปอัปเดตเลยนี่ อ่า แล้วเคนเอานี่ ที ซี ก็ทำไปเรื่อยๆ อ่ะ ก็คือจบที่ test case ที่ สิบ เพราะฉะนั้น หก อันนี้ก็เพิ่มมาก่อน มี สิบสอง ใช่ไหม แล้ว test ตัวนี้ก็เพิ่มไปด้วย อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เราจะเปลี่ยนใน Google Sheet dot เจ เอส ก็คือฟังก์ชันตัวนี้ ข้างล่างตัวนี้ เปลี่ยน อันนี้คือยังไม่ได้อ่านยังไม่ได้อะไรนะ แค่แบบก๊อปมาแล้วกะใช้เลย ตัวอย่างการเรียกใช้จาก Cypress after run ใช่ไหม test case result push push เป็น object แต่ว่าอันนี้มันเป็น text นะ ถ้างั้นเคนสร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเลยดีกว่าว่า for sheet test นี่แล้วกัน แล้วก็อันนี้ ก็อันนี้แหละ แล้วก็ส่งอันนี้เป็นอันนี้ ดูเหมือนจะโอเคทำตามเขาเรียบร้อยแล้วทีนี้ เราก็ถามเขาไปต่อว่าเออไฟล์ credential dot js เอ้ย dot json ที่เขาบอกให้ทำเนี่ย มันคือยังไง มันมีขั้นตอนยังไงบ้าง เขาบอกว่าเราต้องมี Google Account ใช่ไหม และต้องมี Google Sheet ที่ใช้เก็บผลลัพธ์ ต้องลง Node.js แล้วเรียบร้อย ขั้นตอนการสร้าง ไปสร้างโปรเจกต์ใน Google Cloud Console ตัวนี้ ของเคนเข้ามาแล้วมันได้หน้านี้แหละ เคนน่าจะเคยสร้างโปรเจกต์ตรงนี้ไว้แล้ว ใช่ไหม ใช่ ถ้าคนยังไม่เคยสร้างน่าจะ new project ตัวนี้นะ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์อะไรเงี้ย แล้วก็น่าจะได้หน้านี้ แล้วก็มา I am admin ขั้นตอน สอง ก็คือไปที่หน้า เอ พี ไอ and Service Library Search ได้ไหม เอ พี ไอ and Service นี่ อ่ะแล้วมาที่ Library แล้วไงต่อ ค้นหาคำว่า Google Sheet เอ พี ไอ Google Sheet เอ พี ไอ ตัวนี้ แล้ว enable จะใช้ เอ พี ไอ นี้คุณต้องมี credential อ่าฮะ นี่ไง ขั้นตอนที่ สาม ก็คือ กด create credential เลือก service account ตั้งชื่อว่า cheesebot หรืออะไรก็ได้ กดต่อ ๆ ไปจนเสร็จ ไปที่ credential service account นี่ใช่ไหม กด create credential อ๋อ อ่ะ เลือก service account ตัวนี้ ตั้งชื่อว่า cheesebot นี่ตามเขาเลย แล้วกดตัวนี้ อันนี้ optional อ่ะ กดต่อต่อไป optional อ่ะ อันไหนเป็น optional ขอผ่านไปก่อน อ่ะ ได้แล้ว ต่อมาสร้างไฟล์ credential dot json ใช่ไหม หลังจากสร้าง service account เสร็จที่หน้า credential คลิกที่ service account ที่เราสร้าง อ่ะ อันนี้ ไปที่แท็บ key กด add key ยังไม่มี เลือก create แล้วกัน เลือก JSON อ๋อ แล้วมันก็ดาวน์โหลดอันนี้ นั่นแหละคือ credential dot json เอาไปไว้ในโปรเจกต์ของคุณ โอเค โปรเจกต์ของเรา แสดงว่า credential ตัวนี้ลบ เอาอันนี้มาแทน ตั้งชื่อว่า credential Google credential แล้วกัน นี่ สเต็ปต่อมาให้แชร์ Google Sheet ให้ Service Account เปิด Google Sheet ที่จะใช้ อันนี้ ดูใน credential จะมี field ที่ชื่อ client email ก๊อปไว้ก่อน กลับไปที่ Google Sheet แชร์สิทธิ์ Editor ให้อีเมลนั่นเลยเหมือนแชร์ให้เพื่อน แชร์ตรงนี้ใช่ไหมก็อันนี้ Editor ไม่ต้องเตือน แชร์เลย อ่ะ โอเค มันน่าจะได้เลยใช่ไหม อันนี้ยังไม่ได้เช็คโค้ด ไม่ได้เช็คอะไรนะ แค่ทำตามเขาเฉยๆนะ เราลองรันเลยไหม Cypress run เฉพาะไฟล์ home ก็คือสั่ง npx cypress run dash spec cypress e two e อย่างนี้ ลองรันเลย Google Sheet ไม่อัปเดต แต่ว่าอันเนี้ยมาแล้ว เขาบอกว่าอัปเดต test sheet นี่ notify อีกแล้ว ลืมอีกแล้ว อ่ะ อย่างงี้ นี่ ว่าใช้แบบนี้ ทีนี้ในอันนี้ใช่ไหม ถ้าเราจะเอาแต่อันที่ สิบแล้วกัน only อันที่ สิบ นี่ อยู่บรรทัดที่ สิบเจ็ด อันนี้มันต้องเปลี่ยน ไป นิ่ง นิ่ง แสดงว่าเราทำผิด เดี๋ยว เราทำผิดตรงนี้ เพราะว่าอันนี้มันเอาเฉพาะที่ fail แต่ว่าเราต้องการทั้งหมด เราต้องย้ายออกมาตรงนี้ ให้มา push ตรงนี้ อยู่นอกกรอบ อ่ะ นี่ ยังไม่อัปเดต แล้วมันติดขั้นตอนไหนพี่ก็ไม่ error มาบอกผมด้วยนะ เราก็เฮ้ยมี sheet ไอ ดี ตรงนี้ด้วยนี่ว่า เราไม่ได้ใส่อ่ะ มันจะรู้ได้ไงว่า sheet ไอ ดี ไหนใช่ไหม เอาจาก ยู อาร์ แอล Google Sheet นี่คัดลอกลิงก์ใช่ไหม แล้วก็มาวางตรงนี้ นิ่งอีกแล้ว พี่ไม่คิดจะแบบว่า error อะไรให้ผมสักนิดนึงเลยเหรอ ได้เวลา console log แล้วสินะฮะ ขั้นตอนปกติของโปรแกรมเมอร์ get sheet row เอาเท่านี้ก่อน อ่ะ มาดูกัน โอ้โห นิ่งกริบ console log ก็ไม่มี ตายแล้วครับพี่ ยังไงครับเนี่ย ลืมอีกแล้ว นี่มันถูกครอบด้วย fail test ใช่ไหม ในเมื่อเราเอาทั้ง test ผ่านและไม่ผ่านนี่นาเราต้องเอาออกมาข้างนอกสิ อย่างนี้ อ่ะ run อ่า อย่างนี้ค่อยอุ่นใจหน่อย ก็คือบอกว่าเปิด credential dot json ไม่ได้ โอเค แล้วก็มาหา credential dot json ง่ายเราตั้งชื่อใหม่เป็น Google credential json โอเค ดูเรียบร้อย ป้าบ Error update sheet request entity was not found แสดงว่ามา error ตรงนี้สิ ตรง get sheet เคนว่าน่าจะผิดตรง range sheet หนึ่งไม่น่าใช่ น่าจะต้องชื่อว่า ตัวเนี้ยไฟล์ชื่อ test เพราะอย่างอย่างอันเนี้ยที่เคนใช้อะเนี่ย มันจะเป็นคำว่า test เลย เป็นชื่อ sheet ตัวนี้ เพราะฉะนั้นชื่อแผ่นนี้คือ test ก็ชื่อ test range ก็คือ เอ เจ็ด จนถึง L ร้อยแล้วกัน เอา result มาวน อ่ะ result ก็จะได้ title กับ state ที่เราใส่ไว้ตรงนี้ title กับ state เสร็จปุ๊บ ให้หา title ที่ match ด้วยรูปแบบ ที ซี แล้วก็ตามด้วย ศูนย์ ศูนย์ อะไรก็ว่าไป ถ้าไม่เจอก็ให้ไปต่อ ถ้าเจอก็เอามา ทีนี้ก็ไปหา row index row index ก็น่าจะหาว่าแถวไหนใช่ไหม แถวไหนที่ตัวที่ศูนย์เนี่ย มีค่าเท่ากับ test ไอ ดี ถ้า row index ไม่เท่ากับลบหนึ่งก็แปลว่าถ้ามันหาเจอตัวนี้ sheet หนึ่งไม่ใช่ อัปเดตเป็น test อัปเดตเป็น test ถ้าชื่อเนี้ยเป็น test สองก็ต้องใส่เป็น test สองนะ อัปเดต status column อยู่ที่ตัว J ไม่ใช่ I ตัว J ตัวนี้ date ก็คือ timestamp ที่ K อ่ะ ประมาณนี้ เคนคิดว่าเนี่ยน่าจะถูกประมาณนึงแหละ Entity was not found อยู่ดี หรือว่ามันผิดที่ตรงนี้เลยเหรอ อ่ะ งั้นส่งไปนี่ มัน เอ้า ปะโท หามาประมาณนึงแล้ว หาไม่เจอสักที ChatGPT บอกว่า Spreadsheet ไอ ดี ผิด ถ้าคุณใช้ ยู อาร์ แอล เต็มแบบนี้ ไม่ คุณต้องใส่แค่ ไอ ดี เฉพาะเท่านั้น ห้วย อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้ออกด้วย เพราะว่ามันปริ้นมาเป็น Object มันไม่น่าจะดูอะไรได้ ไป ลองวิธีแรกก่อน ได้แล้ว ไหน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  อ่ะ ได้แล้วแต่ เอ้ย ตรงนี้มีเดทขึ้น ตรงนี้เป็น pass ทำไมมาอัปเดตตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนนี้เป็น not test ดูทีละบรรทัดเลยทีเดียว เนี่ย ทำไมมันดักเจอตัวนี้วะ ทำไมถึงเป็น ศูนย์ศูนย์ห้า อ่ะ จากไตเติลตัวนี้ เอามาแมทปุ๊บ ได้ตัวนี้ แล้วก็ test ไอ ดี ก็คือยังเป็นตัวนี้อยู่ row index เท่ากับ สิบ ถ้าเริ่มจากตรงนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถูก สิบ สิบ เดี๋ยวนะ ถ้านับจากตรงเนี้ย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เฮ้ย แสดงว่า เดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนจะเจอแล้ว รู้สึกว่าเราจะต้องตรงนี้ ใช่ไหม เปลี่ยนเป็น เอ หนึ่ง ใช่ไหม ให้มันนับตั้งแต่แถวแรก ให้มันหาตั้งแต่แถวแรกเนี่ยลงมา อ่ะ อย่างนี้ ตรงนี้ลบไปก่อน ตรงนี้เปลี่ยนเป็น not test เปลี่ยนเป็น not test ให้หมดเลย นะ เราจะได้เห็นชัดๆ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย อัปเดตเสร็จแล้ว สิบ เกินมาหนึ่งอันจ้า เกินมาหนึ่งอัน ตัวเนี้ยบวกสอง แสดงว่าอันนี้ต้องเป็นบวกหนึ่ง เปลี่ยนเป็น not test สิบเจ็ดนี่ใช่ไหม อ่า ถูกต้อง อ่า ตอนนี้ถูกแล้วนะ อัปเดตถูกแล้วนะ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าเรารันทั้งหมดล่ะ มันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน นี่เป็นไง สุดยอด ก็จะมีอันที่ fail คืออันนี้ใช่ไหม อันนี้คืออันที่ แปด ใช่ อันที่ แปด fail เลื่อนจากตัวนี้ดูก็เห็นว่าอันที่ แปด นี่ อันที่ แปด มัน fail อ่าฮ่า เรียบร้อย ปิดท้ายกันด้วยการ เดี๋ยวเคนอัพขึ้น GitHub ไว้ให้ดีกว่า แล้วทุกคนถ้าอยากดูก็ไปโหลดกันเอาเองนะ เวลาทุกคนเปิดเข้ามาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ซึ่งก็จะเห็นว่าเคนไม่อัปโหลด Google Credential ขึ้นไปเห็นปะจะไม่มีไฟล์ Google Credential มีแต่ไฟล์ที่ใช้เท่านั้น วิธีใช้งานก็คือหลังดาวน์โหลดลงเครื่องแล้วใช่ปะให้รัน npm install ก่อน ให้มาติดตั้ง Node Module ก่อนแล้วค่อยรันใช้งานได้ โอเค ซีรีส์นี้น่าจะจบตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ติดตามมานะฮะสำหรับใครที่ชอบนะครับ ฝากกดติดตามให้เคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย